สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะคะ ขออภัยคลิปนี้มาช้านิดนึงนะคะ แต่ก็มาแล้วนะคะ วันนี้เป็น Love Story นะคะ คลิปดวงความรักประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เป็นคิวของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ค่ะ วันนี้มีเปิดไพ่สองกองนะคะ มาให้ไพ่เนี่ยถอดเรื่องราวนะคะ ว่าเรื่องราวที่ไพ่กำหนดขึ้นมาตรงนี้จะเป็นความรักแบบไหนอย่างไรนะคะสำหรับใครที่อยากรู้วันที่ในการแบ่งราศีสามารถที่จะดูใต้ชื่อคลิปได้นะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักมาได้นะคะ แอด Line ณรีลดา หกสิบห้า นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ใต้ชื่อคลิปนะคะ ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะไพ่ใบแรกที่ขึ้นมานะคะ อืม เป็นไพ่ของสองไม้เท้านะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของ อัศวินถ้วยนะคะอืม เหมือนกับตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำที่เข้ามาตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะอืมหรือว่าตรงนี้ชาวธนูเองคุณอาจจะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน มีความคิดอะไรที่มันสลับซับซ้อนในเรื่องของความรัก มีความอ่อนไหวในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ เพราะนั้นตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นกองของฝั่งคนรักของคุณหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ค่ะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ เหมือนกับ อืม อาจจะเป็นตัวคุณหรือคนรักของคุณนะคะ ที่มีอารมณ์อ่อนหวาน มีอารมณ์อ่อนไหวนะคะ สองไม้เท้าอาจจะเป็นคนที่มองหาความรักดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูไพ่ใบต่อไปนะคะ Strength อือหือ หรือ ตรงนี้นะคะ ตัวคุณอาจจะเจอกับความรักที่ ที่ไม่ค่อยดีต่อใจอ่ะ จนคุณรู้สึกว่าคุณต้องเข้มแข็ง คุณต้องมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ หรือบางคนที่ผ่านมา เอ่อ ความที่คุณมองโลกในแง่ดีเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณเจ็บมานักต่อนักแล้วก็ได้นะคะ เพราะนั้นตรงนี้ Strength คุณต้องเข้มแข็ง คุณต้องอดทนนะคะ คุณยังคงความเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่แสนดี เป็นคนที่เหมือนกับมีน้ำใจ มีความปรารถนาดีให้กับคนอื่นๆ แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็พยายามที่จะ balance ตัวเองในการที่จะเข้มแข็งขึ้นนะคะ ไม่อ่อนไหวมากเกินไป ไม่ทุ่มเทมากเกินไปในเรื่องของความรักนะคะ อืม เหมือนคุณรู้สึกว่า คุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ช่างฝันช่างจินตนาการนะคะ มองความรักในแง่ดี มองความรักในแง่ที่เป็นอุดมคติ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะเคยเจ็บปวดเพราะความคิดแบบนี้ ความเป็นตัวตนแบบนี้ คุณก็เลยรู้สึกว่า strength คุณต้องเข้มแข็ง คุณต้องใช้ ประสบการณ์ชีวิตหลายๆอย่างที่คุณเจอมาเนี่ยนะคะ ทำให้คุณเก่ง คุณเข้มแข็ง คุณมีความ เอ่อ อดทน มีวัคซีนใจนะคะ ต่อเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนคุณอดทนรอคอยนะคะ สเตรนกับความรักที่จะได้เจอกับคนดีๆอย่างที่คุณ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เฝ้าใฝ่ฝันหา เฝ้ามองหาอยู่นะคะ อืม มีไพ่ของแปดเหรียญนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวธนูเองนะคะ หรือคนรักของคุณเนี่ยนะคะ ทำงานหนักมากๆเลยก็ได้นะคะ ทำงานเหมือนเสกเงินนะคะ เหมือนเขียนเงินขึ้นมาได้เลยนะ เหมือนเขียนเงินแบบเขียนยันเลยนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ชาวธนูนะคะ ช่วงนี้การเงินแบบหาได้ใช้คล่องมากๆก็ได้นะคะ ชาวธนูนะ แปดเหรียญนะคะ เงินดีมากๆนะคะ อืม ส่วนเรื่องของความรักนะคะ The World นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของเจ็ดถ้วยนะคะ เหมือนความรักคุณอยากให้จักรวาลนะคะ โชคชะตาเป็นคนกำหนดนะคะ ว่าจะให้เจอกับความรักที่แสนดี ความรักที่คุณใฝ่ฝันไว้เมื่อไหร่นะคะ หรือว่าคุณอาจจะกำลังได้เจอนะคะ กับความรักนะคะ รักออนไลน์ The World นะคะ รักออนไลน์ รักที่อยู่ห่างไกลกันก็ได้ หรือคนรักของคุณอยู่ต่างจังหวัดไกลๆ หรือว่า เป็นคนต่างชาติต่างภาษาที่อยู่ห่างไกลกันมากๆก็ได้นะคะ เหมือน คุณได้เจอกันกับเขาแล้วนะคะ เหมือนเจ็ดถ้วย The World เหมือน เหมือนในฝันเลยก็ได้นะคะ เหมือนแบบไม่น่าเชื่อว่าจะได้เจอกันแล้วก็ได้มาเจอกันตรงนี้นะคะ เหมือนคุณกำลังสามถ้วยนะคะ อาจจะกำลังปลูกต้นรักกำลังคุย กำลังแบบให้เพื่อนช่วยดูนะคะ หรือตรงนี้เพื่อนแนะนำให้รู้จักกันก็ได้นะคะ หรือได้มีโอกาสเดินทางมาร่วมงานอะไรกันบางอย่างนะคะ ในสถานที่ที่เป็นตรงกลางระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะตรงนี้นะคะ เหมือนความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยสามถ้วยกำลังเป็นไปด้วยดีนะคะ หรือบางทีเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มจากการเป็นเพื่อน การได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ อืม เหมือนได้เรียนรู้ความเป็นตัวตนนะคะ ความชอบความไม่ชอบนะคะ ของเขาแล้วยิ่งคุณคบหานะคะสามถ้วยยิ่งคุณสนิทสนม คุณคบหาหรือได้ทำอะไรด้วยกันนะคะ มันยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเขาว่าเป็นคนดีมากๆนะคะ Hermit นะคะ เป็นคนดี เป็นคนที่ศีลเสมอกันกับเรา เป็นคนที่มีความยุติธรรม มีความใจดี เป็นคนที่คอยแนะนำช่วยเหลือคนอื่นๆนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับหวังดีกับทุกๆคนเสมอเลยนะคะ คอยชี้แนะ คอยสั่งสอนนะคะ คอยที่จะดูว่าใครขาดเหลืออะไรนะ หรือว่าตรงนี้นะคะ เขาอาจจะเข้ามาในฐานะของหัวหน้าของอะไรของคุณก็ได้ แล้วเป็นคนดีมากๆ คุณก็เลยรู้สึกเชื่อมั่น นะคะ แล้วก็ประทับใจในตัวเขานะคะอืม หรือตัวเขาอาจจะเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับเรานะคะ เพราะคุณเป็น อ๋อ อาจจะมีอายุต่างกันก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ คุณเป็นอะไรเอ่ย ราชาถ้วยนะคะ ตรงนี้เป็นอัศวินเหรียญนะคะ แต่เขาเป็นคนที่แสนดีนะ เป็นคนที่ เอ่อ เก่งในเรื่องของการทำมาหากิน การหาเงินนะคะ ความเป็นอัศวินเหรียญ แล้วก็เป็นคนที่ดีด้วยนะคะ มาพร้อมกับหนึ่งเหรียญ เขาอาจจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีมากๆนะคะ โปรไฟล์ดีมากๆ แล้วก็ เป็นคนที่ขยันหาเงินมาตั้งแต่อายุยังน้อยๆเลยก็ได้นะคะ เป็นคนที่อาจจะมีการทำธุรกิจหรือสร้างรายได้อะไรมากมายหลายทางก็ได้เนี่ยนะคะ มีทั้ง หนึ่งเหรียญเงินก้อนใหญ่นะคะ แล้วก็เงินเดือนประจำหรือทำงานหลายอย่างก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ ขยันทำงานขยันทำมาหากินนะคะ หรือเขาเป็นเสาหลักของครอบครัวหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ เหมือนคุณได้เจอกันกับเขาแล้วนะคะ เหมือนชาวธนูคุณรู้สึกว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่เขาอาจจะยื่นมือเข้ามาแล้วคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ หรือคุณได้มีโอกาส ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลเขานะคะ จนเกิดเป็นความประทับใจความผูกพันซึ่งกันและกันนะคะ หรือตรงนี้หนึ่งเหรียญกับสามเหรียญนะคะ เหมือนคุณอาจจะเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจทำอะไรด้วยกันก็ได้นะคะแล้วอยากที่จะกลายมาเป็นหุ้นส่วนชีวิตกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้สามไม้เท้าเหมือนกับว่าอนาคตของคุณทั้งสองคนเนี่ยมันเริ่มแบบมีความเป็นไปได้ที่ไปด้วยกัน นะคะ หรือว่าคุณ อารมณ์แบบทำงานด้วยกันแล้วทำแทนกันได้หมดนะคะ ตรงนี้นะคะ ความเป็นสามไม้เท้าทำให้เหมือนกับรู้สึกว่า มันคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะสามเหรียญสามไม้เท้าคุยได้ทุกเรื่องคุยเรื่องงานก็ได้ คุณเรื่องอนาคตเรื่องธุรกิจนะคะ หรือว่าสามถ้วย อุ้ยคุณได้สามสามสามนะคะ ตรงนี้นะคะ โชคดีไม่ได้สามดาบ <laughs> นะคะ ได้สามที่ดีมาสามใบเลยนะคะ สามถ้วย สามเหรียญ แล้วก็สามไม้เท้านะ เหมือนกับจะมีอารมณ์แบบไปเที่ยวไหนสนุกสนานไปอะไรด้วยกันก็ได้นะคะ กลับมาทำธุรกิจกลับมาปรึกษากันเรื่องงานเรื่องอนาคตเรื่องส่วนตัวก็ได้หมดเลยนะคะ เหมือนชาวธนูนะคะ คุณจะได้เจอกับคนที่เหมือนเข้ามาเติมสีสันให้กับคุณนะคะ เป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนร่วมงานหรือว่าเป็นหุ้นส่วนธุรกิจนะคะ เรากำลังจะกลายเป็นคนที่มาวางอนาคตร่วมกันนะคะ ความเป็นสามไม้เท้าตรงนี้ อื หรือว่าถ้าเป็นความรักของคนที่แต่งงานแล้วนะคะ เหมือนคนคนนี้ก็เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะนะคะ มาอย่างปาฏิหาริย์มาจากคนแดนไกลนะคะ มาแล้วได้แบบเหมือนรู้นิสัยใจคอกันคบหาดูใจกันนะคะ จนตอนนี้แต่งงานเป็นครอบครัวแล้วก็กำลังสร้างอนาคตอะไรบางอย่างร่วมกัน หรือมีธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวดูฝั่งของเขาบ้างนะคะ หรือเป็นฝั่งของคุณไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ มีไพ่ของเดทโอ้โหเขาอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้หรือคนที่เพิ่งอกหักเพิ่งจบกับความรักนะคะ อืมหรือเพิ่งผ่านเรื่องราวร้ายๆอะไรบางอย่างมาหรือเปล่านะคะ เนี่ยแล้วก็กลับมาแปดไม้เท้า กลับมาตั้งหลัก กลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ กลับมาสร้างชีวิตใหม่นะคะ หรือว่า กลับมาพยายามพัฒนาความสัมพันธ์ใหม่ในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ เหมือนที่ผ่านมานะคะ อาจจะเป็นคนรักของคุณหรือตัวคุณนะชาวธนูนะคะ The Moon มันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ ทำให้เกิดความผิดหวังสูญเสียความเศร้านะคะ ในชีวิตของ อืม อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือเขาก็ได้นะ แต่ตรงนี้นะคะ เอ่อ น่าจะเป็นฝั่งเขาก็ได้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ เมื่อเขาได้มาพบกับคุณนะคะ อัศวินไม้เท้า คุณเป็นธาตุไฟนะชาวธนูนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำหน้าที่การงาน มีการวางแผนในการทำงานที่ดีนะคะ เป็นคนที่เหมือนมีเป้าหมายในชีวิตเสมอเลยนะคะ เป็นคนที่รับผิดชอบทำงานได้ทีละหลายๆอย่างก็ได้นะคะ อืม เหมือนคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำอะนะคะ แล้วคุณอาจจะเห็นเขาเศร้า เข้าใจความรู้สึกของเขานะคะ แล้วอยากมาช่วยเหลือดูแล อยากมาทำให้เขาเป็นกระต่ายในดวงจันทร์ที่ไม่เศร้า เป็นกระต่ายในดวงจันทร์ที่มีความสดใสในชีวิตนะคะ เหมือนคุณเข้ามาเพื่อปกป้องเขาก็ได้นะคะ ชาวธนูนะตรงนี้ หรือเขาปกป้องคุณก็ได้นะคะ ไพ่สลับตัวตนกันก็ได้ อืม Temperance นะคะ แล้วก็ได้หนึ่งไม้เท้า เอิ่ม เหมือนการที่คุณกับเขาได้มาพบกันตรงนี้นะคะ ได้มาคบหาดูใจแม่เข้าอกเข้าใจความรู้สึกของกันและกันเนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณ คุณไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนรักของคุณก็ได้นะคะ ทำให้คนรักของคุณเนี่ย เหมือนกับหนึ่งไม้เท้าได้กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้ หรือคนรักของคุณมาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้คุณได้กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ กลับมาล้มไปแล้วกลับมาลุกขึ้นยืนใหม่นะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ไปในทางที่มันที่มันดีงามที่มันสดใสสวยงามมากขึ้นนะคะ อืม จะเป็นตัวเขานะตรงนี้นะคะ อัศวินไม้เท้าแล้วก็เจ็ดเหรียญนะคะ จนเขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณมากๆนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ หรือคุณสองคนเนี่ย รู้สึกว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณเข้ากันได้นะคะ ไปด้วยกันได้นะคะ ความเป็นสามถ้วยขึ้นมาอีกแล้ว อ่า นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ใกล้ชิดอยู่ใน เอ่อ ที่ทำงานเดียวกันที่เรียนเดียวกันนะคะ จากความใกล้ชิด จากความผูกพันกันได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน มันมีทั้งความเข้า เข้าอก เข้า เข้าอกเข้าใจกันเห็นใจกันมากๆก็ได้นะคะ จากการที่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันร้ายๆมาในชีวิตนะคะ เราได้เข้ามาปลอบใจเข้ามาเยียวยาหัวใจของอีกฝ่ายหนึ่งอะนะคะ จนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะเห็นถึงความดีนะคะ เห็นถึงความดีของคุณก็ได้นะคะ อืม เหมือนคุณเป็นคนที่อาจจะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกับคนอื่นๆอยู่เสมอ ห่วงใยความรู้สึกของคนที่เหมือนมีความทุกข์หรือว่าตกทุกข์ได้ยากอะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ ตัวคุณเองนะชาวธนูคุณเหมือนกับเป็นนกฮูกนะคะ ที่เต็มไปด้วยสติปัญญานะคะ เข้าไปช่วยแก้ไขปัญหานะคะ ให้กับคนรักของคุณหรือกับคนรอบๆตัวของคุณน่ะนะคะ จนเขาประทับใจในความเป็นตัวคุณมากๆ ในความเป็นคนดีของคุณนะคะ The Star นะคะ เหมือนกับว่าความรักของคุณนะคะ เข้าไปสร้างความหวัง เข้าไปให้ชีวิตใหม่นะคะ กับคนรักของคุณนะคะ หรือว่าคนสองคนตอนนี้กำลังมาเป็นชีวิตใหม่ให้กับกันและกันนะคะ กำลังสร้างชีวิต เหมือนอย่างที่ได้วาดฝันเอาไว้นะคะ เหมือนคุณน่าจะได้เจอกับความรักอย่างที่คุณได้อธิษฐานขอเอาไว้นะคะ เพราะว่าเนี่ยเจ็ดไม้เท้านะคะ บางคนอาจจะผ่านเรื่องราวความยากลำบากนะคะ ล้มลุกคลุกคลานในเรื่องของความรักนะคะ รักมาแล้วเจ็ดทีนะคะ เลิกมาแล้วเจ็ดหน อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ เจ็ดไม้เท้า แต่ในที่สุดนะคะ ก็ได้มาเจอกับ The Star ความรักที่เป็นเหมือนความหวัง ความรักที่เติมความสดใสแสงสว่างให้กับชีวิตนะคะ ทำให้คุณกับคนรักของคุณเนี่ย เหมือนเห็นในเป้าหมายเดียวกันตกลงใจนะคะ ที่จะได้ร่วมชีวิต แล้วทำความฝันของคุณทั้งสองคนเนี่ย ให้มันเป็นจริง นะคะ ความเป็น The Star ตรงนี้ Hierophant และสามไม้เท้านะคะ อืม เหมือนช่วงเดือนมกรานะคะ ความรักของชาวธนูน่าจะสดใสนะ ตรงนี้นะคะ ใครที่เคยเศร้าหมอง ใครที่เคยเจอปัญหาอะไรมา ก็เหมือนจะมีคนเข้ามาช่วยดูแลจิตใจของคุณ เข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณนะคะ คนดีๆนะคะ ที่คุณรอคอยมานานแสนนานก็ได้ นะ หรือว่าเป็นลักษณะของวิบากกรรมทางความรักนะคะ ที่ชดใช้วิบากกรรมในความรักไปแล้ว ก็เจอกับความรักดีๆ มาดู เอ่อ Flower Oracle นะคะ คุณได้ดอก Sweet Chestnut นะคะ อืม เหมือนเป็นความรักนะคะ ที่ ที่มันค่อยๆแตกดอกผลิบานนะคะ จากการที่ อดทนนะคะ รอคอยนะคะ รอความรักที่ดีในที่สุดนะคะ มันก็เป็นความโชคดีกับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ คุณจะได้เจอกับคนที่ดีแล้วหลังจากที่อาจจะบางคนผิดหวังนะคะ ช้ำใจกับความรักมามาก harmony นะคะ เหมือนความรักของคุณเนี่ยจะได้เจอความรักที่มันลงตัวหรือลงเอยกันได้นะคะ เข้ามาทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีสีสันที่สดใสสวยงามนะคะ เข้ามาเติมพลังให้กับชีวิตของคุณนะคะ มีหยากไย่ด้วยรอคอยมานาน <laughs> หยากไย่ขึ้นเลยนะคะ ชาวธนู แต่เขาก็มาเป็นเหมือนเสียงนกที่ร้องเพลงเพราะๆให้คุณฟังนะคะ ชวนคุณพูดคุยจนคุณ happy นะคะ มีความสุขนะคะ หรือเป็นผีเสื้อที่โบยบินเข้ามาเติมความสดใสให้กับหัวใจของชาวธนู หรือชาวธนูเองนะคะ เข้าไปเติมความสดใสให้กับหัวใจของคนรักของคุณนะคะ แล้วทำให้ชีวิตของคุณกับคนรักเนี่ยนะคะ มันมีความเหมาะสมลงตัวเหมือนกับ เอ่อ เหมือนกับเป็นอะไรที่คุณสองคนเนี่ย มีใน มีในอีกฝั่งหนึ่งที่อีกคนหนึ่งไม่มีนะคะ เช่นบางทีชาวธนูอาจจะมีความใจร้อนนะคะ แต่ว่าคนรักของคุณนะคะ อาจจะเป็นธาตุน้ำก็มีความใจเย็น น้ำมาดับไฟ อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วทำให้ harmony มัน เอ่อ มีความผสมผสานอย่างลงตัวนะคะ ระหว่างความรักตรงนี้ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย happy มีความสุขมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงชีวิตที่ลงตัวความรักที่เหมือนลงเอยกันได้นะคะ มีไพ่ของอะไรอีก Believe believe นะคะ ไม่ใช่ beloved believe นะคะ เหมือนกับ คุณอาจจะเชื่อมั่นศรัทธาในความรักมาตลอดว่ารักแท้มีอยู่จริงก็ได้นะคะ ชาวธนูนะคะ หรือว่าคนรักของคุณเนี่ยเชื่อมั่นว่ารักแท้มีอยู่จริง believe นะคะ I believe I can fly นะคะ เหมือนกับเป็นผีเสื้อนะคะ เชื่อว่าวันหนึ่งที่ตัวเราอาจจะเป็นแค่หนอนดักแด้ เราจะได้เติบโตสวยงามเป็นผีเสื้อที่โบยบินนะคะ โบยบินไปกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่พาเราบินไปสู่ขอบฟ้าที่แสนกว้างไกลนะคะ ความเชื่อมั่นความศรัทธาในความรักนะคะทำให้ในท้ายที่สุดชาวธนูคุณอาจจะเจอกับความรักที่สดใสสวยงามมากๆก็ได้นะคะ ขอให้เรื่องราวตรงนี้แล้วสตอรี่ตรงนี้เป็นเรื่องราวของคุณนะชาวธนูนะคะ ค่ะ ตรงนี้อาจารย์ณรีก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ด้วยทั้งผู้ติดตามเก่าทั้งผู้ติดตามใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าตรงนี้นะคะ จะมีใครที่เข้ามาเป็นโจทย์ <laughs> เข้ามาเป็นความรักดีๆกับชาวธนูได้บ้าง Aquarius นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมอ่านะคะธาตุลมนะคะ นี่ดูซินอกจากธาตุน้ำแล้วเป็นธาตุอื่นได้ไหม Aries นะคะ เป็นธาตุไฟด้วยกันก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษค่ะ อ๋อ ธนูกับธนูด้วยกันเองนะคะ Sagittarius นะคะธาตุไฟนะคะ Wednesday นะคะ คนที่เกิดวันพุธค่ะ Sunday นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ Virgo ชาวลัคนาราศีกันนะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ Thursday นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ อ่า ตอนนี้ขอให้ได้เจอนะคะ สมกับดังใจของชาวธนูนะคะ ใครที่ความรักดีอยู่แล้วก็ขอให้ดีได้มีโอกาสเริ่มต้นนะคะ ชีวิตคู่กันด้วยกันนะคะ ขอให้เดือนมกราคมเป็นเดือนที่ชาวธนูสุขสมหวังในความรักนะคะ อาจารย์ณรีเป็นกำลังใจให้ค่ะ ใครอยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วกลับมาพบกันในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ